ถึงแล้วครับ โรงแรม ซิมโฟนี
เหมือนโรงแรมเลย
นี่เลยนะโรงแรม
โรงแรมอะไรเนี่ย
นี่แหละเขาเรียกโรงแรม
โรงแรม
โรงแรม
โรงแรม โรงแรม โรงแรม
ไปจะนอนห้องไหนตุ๊กตา ห้องริมเหรอ
ริมจะอยู่กลาง
โอเค แล้วนอนห้องนี้นะลูกเนาะ
ไหนอะ
ห้องนี้ครับ มานอนห้องนี้ครับ
ห้องไหน
ห้องนี้ครับ
ทำไมหนูต้องนอน
เอาผ้าเช็ดตัวมันไม่พอ ไปจะนอนห้องไหนตุ๊กตา ห้องริมเหรอ
ริมจะอยู่กลาง
โอเค แล้วนอนห้องนี้นะลูกเนาะ
ไหนอะ
ห้องนี้ครับ มานอนห้องนี้ครับ
ห้องไหน
ห้องนี้ครับ
ทำไมหนูต้องนอน
เอาผ้าเช็ดตัวมันไม่พอ
หาอะไรครับ มีหรือเปล่าแถวนี้นะ
ไปลงทะเล เอาลงทะเล
โดนพัดเปลือกหอยขึ้นมา
เยอะ
ลงได้แค่นี้เนี่ย น้ำเริ่มแรงแล้วนะ ค่ำมา ครับ นั่นอะไรน่ะ ข้างบนอะไร กลับมาถึงห้องก็หลับเลย
สามบอก 1 2 3 4 3
หมดสภาพ